ลูกได้อะไร ชุดนอนเหรอ
ตัดนน
ชุดนอนเป็นรูปอะไร
ลู
รูปอะไรดูสิตัวอะไรน่ะ
ลู
ตัวอะไร วางลง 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 วางลงแล้วบอกหมามีสิครับ ตัวอะไร เนี่ย ปล่อยก่อน นี่ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรครับ ตัวอะไร หืม น้องทอยครับ น้องทอยครับ อันนี้ตัวอะไรลูก
เต่า
โอ้ยสาวแล้วอันนี้ล่ะลูก
นี่
อันนี้ล่ะ
เต่า
สาวเหมือนกันเหรอ เท่ไหม
ที่
น้องทอยชอบไหม น่ารัก อือหือ โอ้ลูกจะใส่เหรอ
ดุใจ
ลูกใส่ ให้แม่ช่วยไหม
ด้วย เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยน แม่ยังไม่ซักเลย
ด้วยปี แกะ
ซักก่อนได้ไหม โอ้ย เป็นอะไรน่ะ
คิว
มาจิ้ว นี่กางเกง ใส่กางเกงก่อน ใส่กางเกงก่อนอะ เดี๋ยวค่อยใส่เสื้ออะ ใส่กางเกงก่อนอะ ใส่เป็นไหม
ไม่เป็น
เอาขาใส่เข้าไป
อืม
อันนั้นมือ เอาขาใส่ เอาเท้าใส่เข้าไป ยกเท้าขึ้นสิ
เป็น
<laughs>
แม่
โอ้โห ลองดูเหรอลูก เอานั่งทำไม <laughs> หล่อไหม เท่ไหม ส่องกระจกไหม ไปส่องกระจกดูไหม ไปไปส่องกระจกดูจ้ะ ลุกขึ้นยืน อือหือ
ตุ
ฮะ
ตุ
ไปส่องกระจกตรงไหน ไป ส่องกระจกดูสิ โอ้โห ยืนส่องกระจก <laughs> ทำได้อะไร ฮะ โอ้ย กราบพระเหรอลูก หืม อ๋อ จอยกราบพระเหรอ กราบพระก่อนนอนเหรอ ใส่ชุดนอนแล้วก็กราบพระเหรอลูก หล่อไหม
โต
โอ้โห ชุดใหม่ใช่ไหมลูก
โต
ชุดใหม่ ตัวอะไร เป็นตัวอะไร มีตัวอะไรบ้าง
โต
อืม
เจ้า
ไดโนเสาร์สีอะไร
โม
สีชมพูอีกแล้วเหรอ ไปจุ๊บน้องสิ จุ๊บน้องในกระจกสินะ โอ๊ย โอ๊ย อ๋อ จุ๊บน้องไดโนเสาร์เหรอ ไอ้จุ๊บทอยสิ ไปจุ๊บทอยสิ โอ้ย
ตัว
ครับ
ติด
ติดเหรอลูก ถอยดีๆ ถอยตรงๆ ถอยใหม่ ใจเย็นๆ โอ้ ติดไหม ให้แม่ช่วยไหม
ด้วย
ช่วยเหรอ
ด้วย
นี่ไงน้องทอยต้องถอยตรงๆแบบนี้ อ่ะ ถอยออกมา อ่ะ ได้แล้ว ไปเลย ครับ อ่ะ ขึ้น แล้วก็เอาขาขึ้น ขาขึ้นสายๆนะ
ใจใจ
ครับ สายๆ ดุกดิกดุกดิก ไป หาป้าเร็ว
บุญบุญ
โอเค
บุญบุญ
หมุนสิ
บุญบุญ
อย่ามาแกล้งนะมันถอยหลัง เดินหน้าเดินหน้า
บุญบุญ
อ่ะ ขาขึ้น สายสายไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แรงแรงแรง
เยี่ยมเยี่ยมว้า
รถแรงเหรอลูก
แม่
ครับ ไหนทอยขับได้ไหม
แม่
ได้
บุญบุญมีมีมี
โอ้แรงเกิน ถอยตรงๆนะทีนี้นะ อ่ะถอยออกมา อืม ถอยตรงๆ ติด ไม่ติด นี่ ไม่ติดแล้ว อ่ะถอย ครับ ครับ โอ้โห
กิน
ไป
เก็บ
ระวัง ระวังมือนะครับ แรง โอ้ย
เอาตัวตัวป้าป้าจำป้าจำป้าจำ
ตามป้าไม่ใช่ป้าตาม
บ้าโดดตัวโด
พาขี่รถ
เสื้อ
โห
พุ่ง
อือหือบอกป้าว่าได้เสื้อใหม่แล้วลูก หล่อไหม
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> แล้วโอเคล่ะโอเคทำไงโอเคเดี๋ยวทำโอเคให้แม่ดูก่อน